มีรถคัดเกรดสวยๆ สไตล์ครอบครัวมาฝากหนึ่งคันนะครับ คันนี้เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ เป็นตัวท็อปปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มีซันรูฟด้วยนะครับ คันนี้ไมล์แท้ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ MG GS นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบเจ็ด รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ดูแลศูนย์สภาพดีมากๆ ใส่ล้อขอบ สิบแปด มาให้นะครับ ล้อแท้ด้วยครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ กับรถสวยๆ สภาพดีๆ ค่าย MG นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด มือเดียวป้ายแดง ไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ รถสีสวยเงางามดำดุแบบนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ภายในเป็นซันรูฟด้วยนะครับ เบาะหนังสภาพสวยๆ มีแอร์แถวสอง เป็น push start นะครับ MG GS นะครับ รถสวยมากๆนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ ชอบ MG หรือกำลังสนใจ MG คันนี้เป็นมือสองแต่สภาพดีมากๆนะครับ ไมล์ไม่ถึง หนึ่งแสน ก็ลองชมเช็คทดลองขับนะครับ อยู่มีนบุรี ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชมได้เช็คได้นะครับ เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ เบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้า แล้วก็เป็น push start นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับรีวิวฉบับเต็มก็ใน YouTube มีคนรีวิวเยอะเลยครับ ท่านลองไปหาข้อมูลได้ครับ แต่ผมคัดสภาพเช็คสภาพมาฝากนะครับ เป็นการรีวิวเพื่อการขายก็จะเน้นสภาพสวยๆรถดีๆมาฝากนะครับ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตสมัยนี้หาได้เยอะเลยครับ ลองพิมพ์ใน YouTube มีคนรีวิวเยอะเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ ขนาดกลางๆนะครับ เป็นรถ ห้า ประตูนะครับ กึ่ง เอส ยู วี แบบนี้นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับดำดุแบบนี้ครับหล่อๆแน่นอนใครกำลังหาใช้งานราคาก็น่าสนใจมากๆนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชมเช็คทดลองขับได้เลยครับ รถดีๆนะครับ คันนี้เป็น push start นะครับ พวงมาลัย multifunction เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ไปได้ทั่วไทยขับได้สบายใจ MG ปัจจุบันก็มีศูนย์เยอะนะครับ เปิดนานในไทยก็นานแล้วนะครับ ฉะนั้นก็ไว้ใจได้นะครับ มีคนใช้งานก่อนเราอยู่แล้วนะครับ คันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวนะครับ เน้นใช้งานนะครับ ราคาไม่แรงตัวนี้น่าสนใจมากๆ รถเดิมๆสภาพดีๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้สวยเกรด A ไปเลยครับ เป็นตัวท็อปปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ภายนอกภายในงามมีบุ๊คครบเช็คศูนย์ตรงเป๊ะ กุญแจสองดอกขอบ สิบแปด นะครับ ยางก็ดอกเต็มครับ แม็ก สิบแปด แท้ๆเลยนะครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ ชมรูปต่อได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้นะครับ ผมคัดเช็คมาเรียบร้อย ดูแลระบบให้ครับ มาได้เลยครับ มาลองขับนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ มีแอร์แถวสองเบาะคนขับปรับไฟฟ้า สภาพดีมากๆเลยนะครับ push start นะครับ มีจอมาจากโรงงานนะครับ แบบนั้นเลยนะครับ สนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับเรื่องสภาพรถผมคัดมาให้เรียบร้อย ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับ ชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย รถสวยสภาพดีมากๆนะครับสำหรับคันนี้ MG GS นะครับ เช็คชมทดลองขับมินบุรีจัดส่งทั่วไทย เครดิตดีออกรถได้สบายครับ ออกรถศูนย์บาทก็ได้นะครับ